ดาวพฤหัสเป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ และถือเป็นอีกหนึ่งดาวเคราะห์ที่น่าสนใจที่สุดด้านการศึกษาและสำรวจ ดาวพฤหัสมีความพิเศษหลากหลายที่ทำให้มันเป็นที่น่าสนใจของนักวิทยาศาสตร์ และผู้ที่รักในดาราศาสตร์ ดาวพฤหัสเกิดจากการรวมตัวกันของแก๊สและฝุ่นในช่วงต้นของการก่อตัวในระบบสุริยะเมื่อประมาณ สี่จุดหก พันล้านปีที่แล้ว ดาวพฤหัสมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ แปดหมื่นแปดพันแปดร้อยสี่สิบหก ไมล์ หรือเท่ากับ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตร ซึ่งทำให้มันมีขนาดใหญ่กว่าดาวเคราะห์อื่นๆ ทั้งหมดในระบบสุริยะ รวมทั้งเป็นดาวเคราะห์ที่มีมวลมากที่สุดถึง สามร้อยสิบแปด เท่าของโลก ลักษณะเฉพาะของดาวพฤหัสก็คือบรรยากาศที่หนาแน่น ซึ่งประกอบไปด้วยแก๊สหลักได้แก่ไฮโดรเจนและฮีเลียม นอกจากนี้ยังมีแก๊สอื่นๆ เช่นมีเทน และน้ำ ซึ่งส่งผลให้บรรยากาศของดาวพฤหัสบดีมีลักษณะที่สีสันที่สดใส และมีลักษณะที่น่าส